สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณฐิภาคะวันนี้ประเมินการเคลื่อนไหวของราคาทองคำยังไงบ้างคะเมื่อคืนนี้ในตลาดโลกบวกขึ้นไปนะคะหลังจากที่ลดลงมาห้าวันทำการเนี่ยค่ะ
ค่ะก็คือหลังจากที่ตัวราคาทองคำเองนะคะมีการปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือลงมาเกือบประมาณสักสี่สิบเหรียญ
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้
ค่ะ
โดยที่ลงไปทำจุดต่ำสุดในช่วงต้นสัปดาห์ที่บริเวณประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนะคะ
ค่ะ
เอ่อเมื่อคืนนี้เองเราก็ได้เห็นมีแรงขายเอ่อมีแรงซื้อกลับขึ้นมานะคะก็คือมีการดีดตัวของราคาทองคำโดยที่ตอนนี้เองเนี่ยก็อยู่ระดับที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญนะคะโดยรวมค่ะก็คือว่าเรายังมองเป็นการดีดตัวขึ้นในระยะสั้นเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
โดยที่จะมีการขึ้นมาทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะส่วนแนวรับนะคะก็คือว่าเรามองว่าจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ในวันนี้นะคะส่วนทั้งสัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์นี้อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า เหรียญค่ะซึ่งถ้าเราดูเงินบาทนะคะก็คือว่าที่บริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญด้านบนนะคะก็คืออยู่ที่บริเวณ สองหมื่น บาทค่ะด้านล่างนะคะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะคุณฐิภาคะการดีดตัวขึ้นมาแล้วก็มองว่าเป็นการดีดตัวมาในระยะสั้นอันนี้จะแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะ
ค่ะสำหรับนักลงทุนที่รอจังหวะในการขายนะคะก็คือแนะนำว่าขึ้นไปใกล้ๆ สองหมื่น บาทต่อบาททองคำถือเป็นจุดขายค่ะส่วนนักลงทุนที่รอจังหวะในการซื้อยังแนะนำให้ชะลอนะคะโดยที่จุดเข้าซื้อเนี่ยค่ะก็คือแนะนำอยู่บริเวณสักประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ สำหรับนักลงทุนระยะสั้นเพราะว่าโดยรวมถ้าเราไปดูในแง่ของกองทุนเองนะคะก็คือว่าจากต้นปีที่เป็นลักษณะของการทยอยซื้อมาอย่างต่อเนื่องตอนนี้เองเนี่ยเราก็เริ่มได้เห็นการที่ทยอยขายออกมาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะในฝั่งของกองทุนเองแล้วก็ในฝั่งของดีมานด์จากจีนเองช่วงนี้ก็ไม่มากนักนะคะโดยรวมเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจของในประเทศก็ยังถือเป็นปัจจัยกดดันอยู่และถ้าเรามาดูในฝั่งสหรัฐนะคะตัวเลขเศรษฐกิจก็เริ่มส่งสัญญาณที่จะดีขึ้นตัว
ค่ะ ค่ะ
คิว อี เองนะคะก็คือมีโอกาสที่จะมีการปรับลดลงอย่างต่อเนื่องอันนี้คือเป็นภาพใหญ่ของของราคาทองคำในปีนี้ดังนั้นเองในในระยะกลางระยะยาวเนี่ยโอกาสในการปรับตัวลดลงยังมีอยู่แต่ว่าในช่วงสั้นๆช่วงนี้มองเป็นในแง่ของการดีดตัวเท่านั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณฐิภาคะปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำตอนนี้ต้องมองไปที่ปัจจัยอะไรคะ
ค่ะโดยรวมยังให้ไปในฝั่งสหรัฐอยู่ดีนะคะแล้วก็ตอนนี้เองก็อยากจะให้ดูอย่างถ้าเป็นปัจจัยที่เป็นปัจจัยในในระยะสั้นนะคะก็ยังจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจค่ะอย่างในสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่จะมีในวันศุกร์นี้ช่วงประมาณทุ่มครึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยที่มีการคาดการณ์ไว้นะคะว่าตัวเลขในรอบนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลขที่ดีขึ้นนะคะจากของเดิมที่อยู่ระดับประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตำแหน่ง ก็มีโอกาสจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับ
อืม
หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ตำแหน่งค่ะ
ค่ะและค่ะคุณฐิภาคะวันนี้สอบถามเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะคุณฐิภานวัฒน์วัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะก็ระบุนะคะบอกว่าปัจจัยที่ยังคงเป็นแรงกดดันการเคลื่อนไหวของราคาทองคำอันนี้ต้องมองไปที่เศรษฐกิจของสหรัฐนะคะบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าราคาทองคำนั้นจะดีดตัวขึ้นมาในระยะสั้นนะคะเพราะฉะนั้นคงต้องติดตามการเคลื่อนไหวต่อไปแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะวันศุกร์นี้ต้องจับตาดูการที่กระทรวงแรงงานของสหรัฐจะเปิดเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในเดือนมีนาคมนะคะแล้วก็นักวิเคราะห์จำนวนหนึ่งก็คาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในเดือนมีนาคมของสหรัฐจะเพิ่มขึ้นกว่า สองแสน ตำแหน่งค่ะส่วนปัญหาการเมืองที่ยังไม่คลี่คลายรวมทั้งสินค้าที่ปรับราคาเพิ่มขึ้นถือว่าเป็นปัจจัยที่กำลังสร้างความกังวลให้กับผู้บริโภคนะคะทำให้หลายคนค่ะระมัดระวังการจับจ่ายมากขึ้นและก็เลือกซื้อสินค้าราคาถูกเพื่อลดค่าใช้จ่ายติดตามรายงานจากคุณลัคนา